สวัสดีจะมาเปิดกล่องคลิปเต็ม BJD Ball Joy Doll เศษ1/4 SJFS แต่ตัวนี้ผิดหวังมาก แต่ตุ๊กตาห่อมาเป็นมัมมี่เลยไม่ได้เป็นร่องใส่โมเดลแบบตัวแรกที่ซื้อ มีรองเท้า วิกผม ตีนตุ๊กแกมีไว้ทำไรไม่รู้ มีห่อเสื้อผ้าแอร์แล้วก็มีโฟมไว้ทำอะไรไม่รู้ตัวแรกที่ซื้อก็มีแต่ว่าเป็นคนละร้านกันนะ ตาสวยอยู่แต่อย่ามองแบบเสยนะ จะดูน่ากลัวเลย ข้อต่อก็ตามสไตล์โมเดลเศษ1/4มีเชือกยืดเป็นกระดูก body ตัวนี้จะเป็น body แบบเด็กผู้หญิง ไม่ได้เป็นเหมือนตัวแรกที่ซื้อมาที่เป็นแบบผู้หญิงที่เป็นคนโตแล้ว ตัวนี้ไม่มีซิลิโคนครอบหัวกันวิกลื่น กระโปรงทำออกมาได้ดีตรงปก แต่เสื้อเกาะอกไม่ตรงปก อันนี้น่าจะเป็นเสื้อในแต่ตอนทำคลิปนี้ไม่ได้ใส่ลงไป มีถุงเท้า เสื้อคลุมก็ตรงปกอยู่นะ มาใส่กางเกงในกัน ในภาพโปรโมทจะเห็นตัวละครแค่ครึ่งตัว เลยไม่รู้ว่าใส่รองเท้าอะไรถุงเท้าอะไรแต่ที่ให้มาถือว่าเกินคาดของดี จุดที่ไม่ตรงปกก็คือกิ๊บดาวไม่มีแต่มีโบผูกผมมาให้แทน วิกถือว่าไม่ตรงแต่ใกล้เคียง เสื้อเกาะอกไม่เหมือน แต่ไม่มีสร้อยคอแบบในภาพโปรโมท เวลาจะใส่เสื้อที่เป็นแขนยาวไม่จำเป็นต้องถอดแขนออกให้ยุ่งยากแค่ใช้กระดาษห่อมือเวลาใส่เสื้อนิ้วจะได้ไม่แทงเสื้อจนเอาแขนออกมาจากแขนเสื้อไม่ได้ รองเท้าจะมีโบด้วยแต่ต้องติดกาวสองหน้าเขาจะมีกาวให้มาอยู่แล้วแต่ไม่แน่นเท่าไหร่ จะเห็นว่าไม่มีกิ๊บติดผมรูปดาวบอกเลยเซ็งมาก ข้อต่อต้นขาจะเป็นขยักเดียว ไม่เหมือนเศษ1/4ตัวแรกที่ซื้อ ขอบคุณที่รับชม